ภูเขาก็สูงชันทีเดียวนะคะ เมื่อกี้มาดามเมืองโพก็ลงจากเขาอยู่ข้างเทิงพุ่นค่ะ เจอทางน้อยๆเนี่ยก็อยากเข้าไปว่าข้างในมีอีหยังแน่นะคะ มาดามเมืองโพก็อดใจบ่ได้นะคะ ที่จะบ่เข้าไปค่ะ เบิ่งลักษณะทางตรงนี้ก็คือสิมีคนเข้าไปมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อาจสิบ่หลายปานใดนะคะ เห็นไม้น้อยๆเฮี้ยงกันอยู่นี่เป็นพิธีอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ใดขึ้นมาก็ต้องมาเฮี้ยงแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ ก็คือว่าค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่นะคะ มาดามเมืองโพกะเป็นครั้งแรกนะคะที่มาที่นี่คือกันนะคะ ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อค่ะ ขอขมาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ลูกขออนุญาตเด้อค่ะ มีทางน้อยๆเข้าไปค่ะ เป็นถ้ำนะคะ เดี๋ยวขอสำรวจกันเด้อว่าเป็นถ้ำแบบใดนะคะ ดูลักษณะแล้วก็เป็นถ้ำที่ว่าเคยมีการใช้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็สิเป็นฐานคล้ายๆฐานพญานาคนะคะ ทุกคน ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ เมื่อกี้มาทางนั้นนะคะ เดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิขึ้นไปสำรวจต่อว่าข้างในสิมีหยังนะคะ เดินนี่ก็ต้องระวังตลอดนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าระมัดระวังสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษนะคะ อันนี้ก็เป็นเครือไม้ค่ะ ป๊าดเนาะเครือไม้ทรงงามเลยทีเดียวค่ะก็สิมีทางเดินไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพก็มาหลายคนอยู่นะคะ แต่ว่ามาดามเมืองโพนี่เลาะทายไปทายมากะหลงทางกันไปค่ะบ่เป็นหยังนะคะ ไปเจอกันข้างล่างเลยค่ะ เส้นทางกะบ่มีทางเดินอีกแล้วนะคะ เป็นเขาขึ้นไปจักหน่อยค่ะ โอ้เครือไม้ก็สวยขนาดเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะที่นี่นะคะ ทางขึ้นไปค่ะพี่น้อง ต้องไปให้ถึงให้ได้แล้วก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเส้นทางนี้มีอีหยังข้างหน้านะคะ โน่นค่ะ เส้นทางอยู่ตรงโน่นนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ บ่ไหวหวั่นนะคะ น่าจะอีกบ่ไกลปานใดนะคะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไปนำกันนะคะ ป๊าด ยิ่งลึกยิ่งทางไปน้อยๆหนึ่งค่ะ แต่ว่ามาดามเมืองโพธิ์นี่เป็นคนที่แบบว่า ถ้าได้ไปแล้วต้องไปให้ถึงนะคะ ถ้างั้นกะสิสงสัยบ่ได้ว่าทางเฮาไปไปไสนะคะ เห็นแล้วค่ะ ป้ายนะคะ ทางไปอุโบสถไม้ค่ะ ย่างนี่ต้องระวังตลอดนะคะ เพราะข้างล่างก็สิเป็นผาลงไปนะคะ เป็นเหวลงไปค่ะ พุ้นค่ะ โอ้ยเนาะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เบิ่งตามลักษณะกะ น่าสิมีผู้คนเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าคงสิบ่หลายปานใดนะคะ ที่มาดามเมืองโพธิ์มามื้อนี้ก็คือ เป็นวัดถ้ำผาเด่นนะคะ ผู้คนมาเที่ยววัดถ้ำผาเด่นนี่ก็หลายอยู่ค่ะ แต่แค่ว่าเขาบ่มาตรงนี้เฉยๆนะคะ เพราะว่าทางมันเปลี่ยวแน่ และก็ทางย่างบ่สะดวกแน่ค่ะ ก็เลยคนบ่ปานใดนะคะ สูงชันลงไปค่ะ ระวังมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห ดีนะมาดามเมืองโพธิ์ใส่รองเท้าแบบแตะธรรมดา แล้วก็เป็นพื้นเกาะค่ะ ถ้าใส่ส้นสูงมานี่ สงสัยได้ถอดย่างแน่ๆนะคะ พู้นค่ะ เห็นแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นอุโบสถไม้นะคะทุกคน ป๊าด สวยงามมากเลยนะคะที่นี่ อากาศเย็นเย็นค่ะ เบิ่งเด้อว่าจะเป็นจังใดนะคะ ป๊าดโธ่ พี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอุโบสถไม้ค่ะ กรุณาถอดรองเท้า เดี๋ยวมาดามโพกาสิขึ้นไปกราบไหว้พระก่อนนะคะ ป๊าดพี่น้อง น่าจะไม่มีการ ใช้อีกต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นไม้กับผุพังแล้วนะคะ แต่ว่าสถานที่นี้ เป็นสถานที่สวยงามน่าอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็มี โต๊ะหมู่บูชานะคะ แต่ว่า น่าจะไม่มีใครมาแล้วนะคะ มีกลองน้ำคาวตีนะคะ มีพระสบงพระภิกษุนะคะ ตรงนี้ก็สิมีทางชันลงไปอีกนะคะ แต่มาดามโพบ่ขอไปเด้อค่ะ เพราะว่า อันตรายนะคะ อันนี้ก็สิมีพระพุทธรูปเรียงกันไว้อยู่ข้างๆนะคะ เป็นฐานนะคะทุกคน ตรงพวงก็สิมีบันไดขึ้นเขาขึ้นไปนะคะ บันไดขึ้นไป ที่จริงมาดามก็ไปได้นะคะ แต่ว่า มาดามมาคนเดียวค่ะทุกคนก็เลยต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้มื้อนี้ บ่มีไผย่างมาเลยนอกจาก มาดามเมืองโพนะคะ มาดามเมืองโพก็ต้องระวังตัวจักหน้อยค่ะทุกคน เพราะว่า ถ้าเกิดพลาดมานี่ บ่มีผู้คนได้ยินเสียงแน่นอนค่ะทุกคน อาจสิบ่รอดกลับไปก็ได้นะคะ ต้องระวังตัวค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเสี่ยงแล้วนะคะ เพราะว่า ทางมันชันนะคะ แล้วก็สูงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นภูผานะคะ เป็นเหวค่ะ แต่ธรรมชาตินี่สวยงามทีเดียวนะคะ เบิ่งรอบๆนะคะ ผุพังไปตามกาลเวลาแล้วนะคะ พื้นนะคะ น่าสิบ่มีพระสงฆ์มาแล้วนะคะ หรือจังใดบ่จักเด้อค่ะ หรืออาจสิมีแต่ว่าเพิ่นก็ โดนๆมาเทื่อหนึ่งนะคะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน ป๊าดต้นไม้ต้นนี้ บ่ฮู้เด้อค่ะว่าเป็นต้นอิหยัง แต่ว่าสูงตระหง่าน เฉียดฟ้าเลยนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ เดินทางกลับต่อเลยนะคะ เพื่อสิลงเขาอีกค่ะพอแห้งนะคะทุกคน มาดามเมืองโพนี่ค่ะเลาะนะคะ ไปทัวร์ค่ะพี่น้อง ไปกะผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ ก็ขอให้เจ้าของเดินทางปลอดภัยนะคะ ในทุกๆเส้นทางนะคะ มาดามเมืองโพค่ะ อวยพรให้เจ้าของค่ะ มองจับกะบ่มีพี่น้อง ปุ่น เอ้า ปีนขึ้นไปค่ะ พุ้นหน้าผาสูงชันนะคะ ต้องค่อยๆย่างเลาะค่ะ มักธรรมชาติค่ะ ไปกับธรรมชาติแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะ เบิ่งรองเท้าบ่ได้เตรียมพร้อมหยังเลยนะคะ ธรรมชาติถ้ามนุษย์เฮานี่รักษาไว้นะคะ เขาก็สิคงความเป็นธรรมชาติอยู่ตลอดไปนะคะ แถวนี้เป็นตาหน่อไม้หลายหลายนะคะ ยามฝนเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นสิให้เก็บหน่อไม้อยู่บ่ค่ะ บ่จักเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางสิลงไปแล้วนะคะ ก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้ เพราะว่ามาดามเมืองโพก็บ่ได้มีข้อมูลหยังหลายเนาะค่ะ คือไปแบบเสี่ยงๆไปนะคะพี่น้อง เห็นทางไปก็ขึ้นไปเบิ่งค่ะ บ่มีหยังหลายนะคะ ถึงแล้วนะคะ พู้นค่ะ หนทางลงเขาขึ้นเขานะคะ แต่ก็สิลงแล้วนะคะ พู้นค่ะ ผู้คนย่างผ่านแล้วค่ะ เห็นผู้คนแล้วนะคะ ลงเขาแล้วก็ต่อรถสองแถวนะคะ อีกประมาณ 2 กิโลนะคะ ที่นี่เขาบ่ให้ผู้ใดเอารถมาเองนะคะ มีรถสองแถวบริการทุกๆวันนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ ที่ถ้ำผาเด่น จังหวัดสกลนครนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ